สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ ช่องนี้ก็จะมีเมนูขนมที่อร่อยอร่อยแล้วก็สามารถทำขายสร้างอาชีพได้นะคะ วันนี้ก็มีเมนูที่ทั้งหอมทั้งอร่อยนะคะ สามารถทำขายได้ทำเป็นของขวัญของฝากก็ได้ค่ะ อ่าวันนี้พี่แขกจะพาทุกคนมาทำเค้กกาแฟหน้านิ่มนะคะ เป็นเนื้อสปันค่ะทุกคน คือเขามีความนุ่มของ ตัวเนื้อเค้กนะคะ เนื้อสปันค่ะ แล้วก็มีความ ละมุนนะคะของซอสกาแฟค่ะ ไปชมคลิปวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบวันนี้ก็จะมีไข่ไก่นะคะเบอร์สาม ห้าฟองค่ะ แล้วก็มีแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งเค้กนะคะหนึ่งร้อยกรัมค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชามูนๆนะคะ แล้วก็
มีกลิ่นกาแฟครึ่งช้อนชา
น้ำมันพืชสามสิบกรัม อันนี้กาแฟนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่สองนะคะ ไว้ใช้ตกแต่งหน้าค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นกาแฟที่ใช้ตีนะคะ ตีเนื้อเค้กค่ะ เอส พี สิบห้ากรัม แล้วก็มีน้ำเย็นนะคะ ห้าสิบกรัมค่ะ อ่ะ เราก็เริ่มเลยนะคะ ก็จะร่อนแป้งนะคะ เทแป้งเค้กใส่ลงไปเลย แป้งเค้ก แป้งข้าวโพดนะคะ สูตรนี้พี่แขกไม่ใส่ผงฟูนะคะ อ่า ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือค่ะ กลิ่นกาแฟ แล้วก็ เอส พี ค่ะ แล้วก็คนนะคะ เพื่อที่ไม่ให้แป้งเขาฟุ้งค่ะ คนก่อนเลย ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องตีนะคะ เราก็ตีได้เลย จะเป็นเครื่องแบบมือถือหรือว่าตั้งโต๊ะก็ได้นะคะ ใช้ได้หมดค่ะ แล้วแต่ เอ่อ ความชอบความถนัดของเรานะคะ ก็ใช้ความเร็วกลางก่อนนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใช้ความเร็วสูงเลยค่ะ ตีให้เขาขึ้นฟูนะคะทุกคน ระหว่างตีเนี่ย ถ้าเขามีเศษแป้งเศษน้ำตาลติดขอบอ่าง เราก็ปิดเครื่องแล้วก็เกลี่ยสักเล็กน้อยนะคะ เราตีจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะทุกคน อ่า เราจะตีทั้งหมดประมาณ สาม นาทีนะคะ เราก็ปิดเครื่องค่ะ อันนี้นะคะ กาแฟที่เราเตรียมไว้เดี๋ยวเราจะละลายด้วยน้ำอุ่นนะคะ สักเล็กน้อยค่ะ แค่พอเขาละลายได้ไม่เป็นก้อนนะคะ ก็คนนะคะ คนให้ผงกาแฟเนี่ยเขาแตก หรือเราจะเตรียมไว้ก่อนก็ได้นะคะทุกคน จะได้ไม่เสียเวลา เตรียมละลายไว้ก่อนที่จะตีก็ได้ค่ะ อ่า เมื่อละลายดีแล้วเราก็ใส่น้ำเย็นลงไปนะคะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่นมนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเป็นนมแทนน้ำเปล่าได้นะคะ อ่า แล้วเราก็เทน้ำลงไปเลยนะคะ เทน้ำกับกาแฟที่เราละลายไว้ลงไปเลย อ่า แล้วก็เราก็ตีด้วยความเร็วสูงค่ะ อ่า เราจะตีขั้นตอนนี้ประมาณ สอง นาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวลองมาดูเนื้อกันค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีความข้นแบบนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือไม่เหลวนะคะทุกคน อ่า เสร็จแล้วเราก็ลดเป็นความเร็วกลางนะคะ เพื่อตัดฟองอากาศค่ะ ก็ประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ เราก็ค่อยๆเทน้ำมันพืชนะคะลงไป อ่า ก็ตีนะคะ ปิดเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็เกลี่ยขอบหม้อหน่อยนะคะ ใช้เกียร์หนึ่งค่ะ ใช้ความเร็วต่ำนะคะ แล้วก็ตีให้ เอ่อ ส่วนน้ำมันเนี่ยเข้ากับตัวแป้งได้ดีนะคะ ไม่ต้องนานค่ะทุกคน พอเราเห็นว่าไม่มีน้ำมันแล้วนะคะ เราก็ปิดเครื่องได้เลยค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆระหว่างนี้เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาไว้ด้วยนะคะ ทุกคนคะเนื้อที่ได้ของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะใช้พิมพ์ขันข้าวเบอร์สิบนะคะ ทุกคนถาดเราก็จะรองด้วยกระดาษทิชชู่อเนกประสงค์นะคะ ลองหนาหน่อยค่ะประมาณสี่ชั้นนะคะ สี่ชั้น แล้วก็เทน้ำลงไป เทน้ำเปล่าลงไปนะคะ น้ำอุณหภูมิห้องปกติค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเทประมาณนี้นะคะ แฉะๆแบบนี้ค่ะทุกคน เปียกๆจนทั่วนะคะ เราสามารถโรยลูกเกดได้นะคะ โรยได้ตามความชอบเลยค่ะ อ่า ส่วนกาแฟส่วนที่แต่งหน้านะคะ เราเติมน้ำร้อนไปนิดเดียวนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อเค้กที่อยู่ก้นหม้อนะคะ แล้วที่เราขยักไว้นะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นลายที่หน้านะคะ อ่าทุกคนเราจะใช้ไฟนะคะ อบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ เราจะใช้เวลาอบประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้านนะคะ
ตอนนี้ก็อบ อบได้ยี่สิบนาทีแล้วนะคะ
ตอนนี้ขนมของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็คือ เขาจะมีขอบร่อนๆบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ก็เอาออกเลยนะคะ อ่า เราก็จะมาเอาน้องเขาออกจากพิมพ์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใช้มีดกรีดนะคะ มีดที่บางๆหน่อยนะคะ กรีดนี้ แล้วก็คว่ำเลยค่ะ อืม เราก็หงายไว้นะคะ ไม่ต้องคว่ำ ถ้าแบบหน้าเขาจะเจอหน่อย เราก็จะเก็บเก็บตบๆลงได้นะคะ พอเราออกมาแรกๆนะคะ ออกมาจากเตาเลยเราเอามือกดๆอันนี้ก่อนนะคะ กดให้ขอบเขาลงไป นะคะ รีบกดออกปุ๊บเราก็กดเลยนะคะ เพื่อที่ขอบเขาจะได้ไม่เจอนะคะ เพื่อนๆอันนี้เป็นเศษนะคะ ก็เลยใส่พิมพ์แบบนี้ เป็นหมวกนะคะ เป็นถ้วยทรงหมวก ได้ค่ะ มี มีพิมพ์อะไรเราก็สามารถใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำซอสกาแฟ เราก็จะใส่ผงกาแฟค่ะ สามช้อนชานะคะ ใส่ไปเลย สามช้อนชา ไม่ต้องมูนนะคะ เอาแค่พอดีนะคะ สามช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ สามร้อยกรัมค่ะ กดให้เป็นศูนย์ก่อน สามร้อยกรัม ตามด้วยนมสดนะคะ นมสดเราจะใช้ สามร้อย กรัมเหมือนกันค่ะ จะใช้เป็นนมกล่องนมโรงเรียนอะไรได้หมดนะคะ ที่เป็นรสจืดค่ะ อันนี้ก็ของพี่แขกจะใช้เป็นคาร์เนชั่นนะคะ ตอนนี้ครบ สามร้อย กรัมแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็นแป้งนะคะ เป็นแป้งกวนไส้ ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วเราก็ต้องคนแป้งให้เข้าก่อนนะคะ เราก็จะใส่นมข้นหวานนะคะ เจ็ดสิบ กรัม ขาดไปนิดนึง ใส่นมข้นหวาน เจ็ดสิบ กรัม อ่า เราก็จะใส่น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะนำมาตั้งไฟเลยนะคะ เทใส่กระทะค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะทุกคน อ่อนนะคะ ค่อยๆคนไปค่ะ ใช้ไฟอ่อนจนกว่าเราจะคนให้เขาข้นแล้วก็เหนียวนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มขึ้นเป็นก้อนๆใสๆแล้วนะคะ อ่า แล้วก็พยายามคนบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะติดกระทะนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้น้องเขาเริ่มเหนียวแล้วก็เดือดแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็ต้องเพื่อนๆอย่าลืม เตรียมเนยสดไว้นะคะ เราใช้เนยสดชนิดเค็มนะคะ สามสิบ กรัมค่ะทุกคน อ่า เพื่อนๆก็ชั่งไว้ก่อนคนนะคะ เดี๋ยวหรี่ไฟนิดนึงค่ะ อ่า หรี่ไฟ หรี่ไฟเพื่อที่ว่าคนเขาให้แบบไม่เป็นก้อนนะคะ ให้เขาแตกตัวนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนยสดกันค่ะ ทุกคนพอเขาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นแบบอย่างนี้นะคะ ก้อนๆหยดๆแบบนี้ เราก็ใส่เนยสดไปเลยค่ะ สามสิบ กรัม อ่า แล้วก็คนให้เนยสดละลายนะคะ ปิดไฟเลยนะคะทุกคน ทุกคนคะ เราราดซอสเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาแต่งหน้ากันค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ วันนี้เค้กกาแฟหน้านิ่มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยนะคะที่เหลือพอดีเขาใส่ไม่เต็มนะคะ ขันข้าวใส่ไม่เต็มก็เลยใส่เป็นกระทงหมวกแบบนี้นะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบค่ะทุกคน ก็ตกแต่งหน้าได้ตามความชอบเลยนะคะ ใครถนัดแต่งหน้าแบบไหนก็สามารถแต่งได้เลยค่ะ ถ้าระหว่างที่เราราดซอสกาแฟเนี่ย ถ้าเขาเหนียวหรือว่าข้นเราราดแล้วไม่เลี่ยมนะคะ คือเขามีความเหนียว คือเวลาเขาคลายร้อนเนี่ยเขาจะมีความเหนียวขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็นำไปตั้งไฟแล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆคนให้เข้ากันอีกรอบแล้วค่อยมาเทได้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ พี่แขกก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านนะคะ จะชื่นชอบเมนูที่พี่แขกมานำเสนอนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย